สวัสดีค่ะอันนี้เป็นไฟกันชน ไฟในกันชนขาวเพชรนะคะ งาน Depo Ae Ee หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง สามห่วงนะคะ เป็นรุ่นไฟในกันชนยาวนะคะ งาน Depo นำเข้าจากไต้หวัน ใครใส่กันชนหน้าที่ว่ามีช่องไฟในกันชนยาวอยู่นะคะ ก็นำตัวนี้ไปติดตั้งได้เลยนะคะ คู่ละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ขาวเพชร ฟรีส่งเอกชนไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ สนใจโทร ศูนย์เก้าสาม ห้าหนึ่งสี่ สี่เก้าหกหนึ่ง นะคะ ขาวเพชรวิ้งวิ้งสวยๆเลยนะคะ ใครที่ไม่รู้ว่ากันชนหน้าใส่ ต้องใส่ไฟในกันชนสั้นหรือยาวนี้ก็แอดไลน์แล้วก็ส่งรูปหน้ารถปัจจุบันมาให้ดูหน่อยนะคะ มีขั้ว มีขั้วหลอดไฟแถมนะคะ แล้วก็มีหลอดไฟแถมหลอดไฟเป็นสีส้มนะคะ ขอบคุณค่ะ